เราก็ยังอยู่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอชะอำเนาะคุณธนสิทธิ์เนาะชะอำเราพามาดูไร่อ้อยนะครับไร่อ้อยที่
ครับ
ใช้ปุ๋ยกรีนลิสมาเป็นตัวช่วย ให้อ้อยของเรานี่มีความเจริญงอกงามเมื่อกี้ ไปดูรุ่นสองมาแล้ว
ครับ
ก็ถือว่า เป็นความพอใจเป็นสิ่งที่น่าพอใจแหละนะ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งเนาะ
รุ่นที่หนึ่ง
อ่ะดูความเจริญเติบโตความสวยงามของอ้อย รุ่นที่หนึ่ง
ครับ
ที่ใช้ปุ๋ยกรีนลิส
อ้อยแปดเดือนครับเนี่ย
แปดเดือน
ครับ
ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ
ใช้ได้
เตรียมตัดส่งลงอันนี้จะจะ
ตัดแล้วครับ
จะเห็นร่องรอยว่าบางส่วนตัดไปแล้วนะฮะ
รถตัดลงไม่ได้ตรงนี้เลยก็เลยเว้นไว้
ตรงนี้มันมันเป็นก็เรียก
ความชื้นเยอะ
เป็นหล่มเนาะเป็นหล่มก็
ครับ
ต้องรออีกสักกี่วันถึงจะมาตัดได้ครับเนี่ย
ก็น่าจะสิ้นเดือนนี้ครับ ทำเป็นได้
คือรอแค่ ให้ดินมันแข็ง
ใช่ครับ
แล้วก็ดินเอ่อรถเข้ามาบรรทุกอ้อย ออกไปได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ตัดเข้าได้ก็มาตัดได้เลย
ทีนี้มาถามความแตกต่างของอ้อยเนี่ยรุ่นแรกเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็ใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่นละ แล้วพอหันมาใช้ปุ๋ยกรีนลิฟเนี่ย
ครับ
เป็นไงครับ
ก็ประหยัดต้นทุนไปได้ครึ่งหนึ่งครับ
ราคามันถูกกว่า
ราคาต้นทุนปุ๋ยครับใช่
จริงๆเขาบอกว่า จากร้อยหนึ่งเหลือห้าสิบ ห้าสิบบาทนะ อันนี้ประหยัดไปครึ่งครึ่งเลยนะ
ครับ
แล้ว ผลผลิตล่ะ
ผลผลิตก็เท่า
เท่ากันไหมก็เท่ากับปุ๋ยเก่า
เท่าเดิม บางทีก็มากกว่าบางแปลงก็ได้มากกว่า
อ่า อ่าอันนี้คือความพิเศษของปุ๋ยกรีนลิสนะทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองคือเกษตรกรตัวจริงมายืนยันว่าปุ๋ยกรีนลิสเนี่ย ใช้ดีคุณภาพอาจจะเหนือกว่า ที่ใช้อยู่ด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ดีเข้าไปอีกคือ ประหยัดไปเกือบครึ่งนะครับ อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะนะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วผลผลิตออกมาอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยแหละครับปุ๋ยกรีนลิสช่วยเกษตรกร อันนี้ถือว่า พอใจเนาะ
พอใจครับ
นอกจาก ได้อ้อย ได้ปาล์มที่สวยแล้ว ยังขายได้ ปริมาณได้เงินเยอะ ได้สตุ้งสตางค์มาจุนเจือครอบครัว เมียรักมากขึ้นนะ <laughs> รักตังเราอ่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้ผมแย่แกเล่นนะแกเป็นคนรักลูกรักเมียอยู่แล้วนะครับ ผมก็ดีใจแทนคุณธนสิทธิ์ด้วยที่ ปุ๋ยกีลิตได้มาช่วยพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดเพชรบุรีและ ทั้งประเทศไทยเรานี่แหละเผลอๆลามไปเพื่อนบ้านเราด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้ไปแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่เผลอๆนะไปแล้วไปกัมพูชาแล้วเดี๋ยวกำลังลาวกำลังมาติดต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยาก ให้ปุ๋ยดีๆแบบเนี้ย ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ทั่วถึงจริงๆอ่าต้องขอบคุณ ปุ๋ยกรีนลิสนะครับทั้งสูตรหนึ่งสูตรสอง แล้วก็ทองสีด้วยเนาะทองสี